เอาละครับพรีเมียร์ลีกนี่กำลังจะเข้าสู่ช่วงที่เรียกได้ว่า อาจจะตัดสินแชมป์กันได้เลยนะคะนั่นก็คือโปรแกรมสุดโหดช่วงเทศกาลเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันครับว่า ทีมไหนจะรอด หรือว่าทีมไหนจะร่วงในช่วงเวลาที่สำคัญสุดๆ แบบนี้ คือต้องบอกว่าช่วงเวลานี้นะครับ มันเป็นบททดสอบของจริงเลยสำหรับทุกสโมสรเลย คือมันไม่ได้วัดกันแค่ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงแล้วล่ะ แต่มันคือการวัดกันไปถึงความแข็งแกร่งของขุมกำลังทั้งหมดเลย โปรแกรมที่มันอัดแน่นกันขนาดเนี้ย บอกเลยว่าเป็นความท้าทายที่ไม่เหมือนช่วงไหนๆของปีเลยครับ
อ่าลองนึกภาพตามกันดูนะคะมันจะมีการแข่งขันเกิดขึ้น โห มากถึง สี่สิบ แมตช์เลยทีเดียว แล้วไอ้ สี่สิบ แมตช์ที่ว่าเนี่ยนะคะ ทั้งหมดนี่อัดแน่นอยู่ในช่วงเวลาแค่ สิบห้า วันเท่านั้นเอง โอ้โห นี่แหละครับ คือบทพิสูจน์ความแกร่งของขุมกำลังนักเตะแต่ละทีมของจริงเลย
คำถามก็คือ ท่ามกลางโปรแกรมที่มันโหดขนาดนี้เนี่ย สโมสรไหนจะยังยืนหยัดอยู่ได้ แล้วทีมไหนล่ะ ที่จะพลาดท่าจนอาจจะส่งผลกระทบไปทั้งฤดูกาลเลย ถ้าเรามาดูที่ตารางคะแนนล่าสุดกันนะคะ จะเห็นเลยว่าการแข่งขันในกลุ่มหัวตารางเนี่ย โห มันเข้มข้นมากๆ อาร์เซนอล แมนซิตี้ แล้วก็แอสตันวิลล่าเนี่ย คะแนนมันเบียดกันสุดๆ เลยครับ ดังนั้นเนี่ย โปรแกรมสุดโหดช่วงนี้แหละ อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในการลุ้นแชมป์ของพวกเขาก็เป็นได้
เอาล่ะ ทีนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องการแข่งขันของทีมอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าการต่อสู้เพื่อเกียรติยศส่วนตัว อย่างตำแหน่งดาวซัลโว หรือว่ารางวัลรองเท้าทองคำเนี่ย ก็กำลังดุเดือดไม่แพ้กันเลย
คือนอกเหนือจากชื่อที่เราคุ้นๆกันอยู่แล้วเนี่ย ฤดูกาลนี้ก็มีดาวรุ่งที่แบบพุ่งขึ้นมาท้าชิงตำแหน่งดาวซัลโวกันหลายคนเลยนะ แต่ถ้าไปดูสถิติจริง ๆ จังๆ แล้วเนี่ย อืม ดูเหมือนจะมีอยู่คนหนึ่งครับ ที่โดดเด่นแซงหน้าคนอื่นไปเลย
ใช่เลยครับ มีนักเตะอยู่คนหนึ่งจริง ๆ ที่ฟอร์มการยิงประตูของเขานี่มัน โอ้โห ร้อนแรงแบบสุดๆ จนทิ้งห่างคู่แข่งไปไกลลิบเลย
คนนั้นก็คือเออร์ลิงฮาแลนด์นั่นเองครับ ตอนนี้นำโด่งในตารางดาวซัลโวเลยนะ ด้วยจำนวนประตูถึง สิบเจ็ด ประตู คือทิ้งห่างอันดับ สอง ไปพอสมควรเลย ซึ่งฟอร์มที่ร้อนแรงของเขาเนี่ยแหละครับ คือปัจจัยสำคัญเลยนะ ที่อาจจะพาแมนเชสเตอร์ซิตี้ป้องกันแชมป์ได้อีกสมัย แต่ว่านะคะ โปรแกรมที่มันหนักหน่วงขนาดนี้เนี่ย มันก็มาพร้อมกับอุปสรรคชิ้นโตเลย นั่นก็คือปัญหานักเตะบาดเจ็บครับ ที่มักจะมากันในช่วงเวลาที่แบบสำคัญที่สุดของฤดูกาลซะด้วยสิ
คือโปรแกรมที่มันเตะกันถี่ยิบแบบนี้เนี่ย มันส่งผลกระทบไปทั่วทั้งลีกเลยครับ โดยเฉพาะทีมอย่างลิเวอร์พูล นิวคาสเซิล แล้วก็สเปอร์ส สามทีมนี้นี่กำลังเจอปัญหาหนักเลย คือรายชื่อนักเตะที่เจ็บเนี่ย ยาวเป็นหางว่าวเลยจริง ๆ แล้วพอเป็นแบบนี้ปัญหานักเตะบาดเจ็บเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นบททดสอบฝีมือของผู้จัดการทีมแบบเต็มๆเลยแหละครับว่าจะแก้ปัญหากันยังไง คือต้องหมุนเวียนผู้เล่น ต้องไว้ใจนักเตะสำรองให้ก้าวขึ้นมาทำหน้าที่แทน ในช่วงเวลาที่มันกดดันสุดๆ แบบนี้ อ่ะ เพื่อให้เห็นภาพกันชัดๆ ขึ้นไปอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกโปรแกรมสำคัญในเกมวีคที่ สิบเจ็ด ที่กำลังจะมาถึงนี้กันดีกว่าครับ คู่แรกเลยนะฮะ เป็นการเจอกันของแอสตันวิลล่าที่ต้องบอกว่าฟอร์มในบ้านนี่ร้อนแรงสุดๆ มาเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ฟอร์มก็ยังคงเอ่อเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้เหมือนเดิม มีนักวิเคราะห์มองไว้นะครับว่าจุดตัดสินเกมนี้เนี่ยมันอยู่ที่แดนกลางเลย คือถ้าแมนยูไนเต็ดสามารถหาช่องเจาะตรงกลางของวิลล่าได้นะ พวกเขาก็มีโอกาสชนะกลับไปเลย แต่แต่ถ้าทำไม่ได้เมื่อไหร่แล้วก็ ก็อาจจะโดนเกมสวนกลับเร็วๆของวิลล่าเล่นงานเอาได้ง่าย ๆ เหมือนกัน มาถึงคู่เอกประจำสัปดาห์กันบ้างครับ เป็นการเจอกันของ สอง ทีมที่ฟอร์มตอนนี้เนี่ยสวนทางกันแบบชัดเจนเลยท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ฟอร์มเริ่มแผ่วๆลงไป ต้องมาเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลที่กำลัง โอ้โห มั่นใจกันแบบสุดๆเลย แล้วรู้ไหมครับว่าสถิติบอกว่าคู่นี้นี่แหละ คือคู่ที่ยิงประตูกันเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเลยนะ แล้วที่มันน่าสนใจขึ้นไปอีกก็คือ เกมนี้ลิเวอร์พูลจะไม่มีดาวซัลโวอย่างโมฮาเหม็ดซาลาห์คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วแนวรุกของพวกเขาเนี่ย จะยังอันตรายเหมือนเดิมหรือเปล่า อ่ะ อีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับ เป็นการเจอกันของสองทีมใหญ่ ที่ตอนนี้เนี่ยอยู่ภายใต้ความกดดันแบบสุดๆ ทั้งคู่เลย แล้วก็ต้องการชัยชนะมากๆ เพื่อเรียกความมั่นใจกลับคืนมา คือไม่ว่าจะเป็นฝั่งของเอ็ดดี้ฮาวหรือว่าเอนโซมาเรสกานะครับชัยชนะในเกมนี้เนี่ยมันมีความมากกว่า สาม คะแนนเยอะเลย แต่มันคือการปลดล็อกความกดดันมหาศาล แล้วก็เป็นการสร้างบรรยากาศดีๆ ในทีม เพื่อที่จะเริ่มต้นโปรแกรมโหดช่วงเทศกาลให้ได้แบบสวยๆ ทีนี้ข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันจะไปช่วยผู้จัดการทีมในโลกของแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกได้ยังไงบ้าง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเคล็ดลับในการเอาตัวรอดจากโปรแกรมสุดโหดนี้ในมุมของแฟนตาซีกันครับ คือการจะผ่านช่วงที่มันท้าทายสุดๆ แบบนี้ไปได้ในเกมแฟนตาซีเนี่ยนะคะ หัวใจสำคัญเลยก็คือการวางแผนให้ดีครับ อย่างแรกเลยคือต้องตามข่าวคนเจ็บแบบเกาะติดเลย สอง คือพยายามเลือกผู้เล่นจากทีมที่โปรแกรมไม่หนักจนเกินไป แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือต้องมีตัวสำรองในม้านั่งที่แข็งแกร่งพร้อมใช้งานได้ตลอดเวลาครับ แล้วสำหรับเกม week สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะครับ The Scout หรือว่ากูรูของ Fantasy Premier League เนี่ยเขาก็แนะนำผู้เล่นที่น่าสนใจไว้เป็นพิเศษเลยนะ ก็จะมีอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์กับฟิลโฟเดนของแมนซิตี้
อูโกเอกิติเกของลิเวอร์พูลแล้วก็แฮร์รี่วิลสันของฟูแล่มคือแต่ละคนเนี่ยฟอร์มกำลังดี แล้วโปรแกรมก็ค่อนข้างเป็นใจด้วย ก็ลองเก็บไปเป็นไอเดียในการซื้อขายตัวผู้เล่นกันดูได้ครับ จะเห็นได้เลยนะคะว่าไอ้ช่วงโปรแกรมเทศกาลนี้เนี่ยมันสำคัญมากๆจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการลุ้นแชมป์ การแย่งพื้นที่ไปบอลยุโรป หรือแม้แต่การหนีตกชั้น คือผลการแข่งขันในอีกแค่ไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้เนี่ย มันอาจจะเป็นตัวกำหนดทิศทางของทั้งฤดูกาลได้เลยนะ คำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือ พอฝุ่นมันจางลงในเดือนมกราคมเนี่ยโฉมหน้าของตารางคะแนนมันจะเปลี่ยนไปขนาดไหน แล้วท้ายที่สุดแล้ว ใครกันที่จะเป็นผู้ชนะตัวจริง จากบททดสอบที่มันสุดหินครั้งนี้